ล่าสุดพรบอกว่าไปทำหน้ามานะฮะ ทำศัลยกรรมความงามมานะฮะเห็นบอกว่าไปทำเนี่ยเป็นเพราะถูกบูลลี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นทุกคนจะว่ายังไงก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในค่ายของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะ ก็เลยว่าต้องทำให้แบบดูดีอ่ะดูสวยขึ้นประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องไปรับงานอีกข้างหน้า รออยู่
เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของงานล้วนๆนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการทำงานไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรเป็นเพราะว่าเราถูกบูลลี่ทางโซเชียลมีเดียหรือเปล่าเราก็เลยต้องไป ทำการทำศัลยกรรมซะหน่อยหนึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นเรื่องของการที่เขากำลังจะเป็นศิลปินว่างั้นนะฮะแต่เห็นบอกว่าเวฟไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม
ตอนแรกไม่เห็นด้วยครับ
ตอนแรก
ตอนแรกไม่เห็นด้วย
ใช่ครับตอนที่จะไปทำ เขาจะไปทำแล้วเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วตอนนั้นเว็บก็อยู่ด้วย เออ
เขาหน้าที่นี้ก็คือคุณประจักษ์ชัย
ใช่ครับ
ไหทองคำนะฮะเป็นเจ้าของค่ายไหทองคำคุยกับคุณพร
อาจารย์ครับ ใช่ครับ
เวฟนั่งฟังอยู่
ใช่ครับอาจารย์เขาจะพาไปทำก็คือแบบจะเข้าเป็นศิลปินแล้วนะอะไรพวกนี้อาจารย์บอกเอาไหมเว็บก็แบบนั่งอยู่ข้างหลังเขาก็ตะกิดนิดนึงเฮ้ยอย่านะกิด เขาก็ไม่สนใจครับเอาค่ะค่ะ ค่ะค่ะอย่างเดียวเลย
ไอ้เราก็สะกิดอย่านะ
<laughs> ใช่
รู
เออไม่อยาก้ให้ทำ
ไหมว่าเขาไม่อยากให้ทำพร
รู้นิดนึงค่ะว่าคือเขาชอบหน้าเดิมหน้าเดิมของพร
นี่
มากกว่า
ทางนี้ก็นี่ก็ไม่ให้นี่ก็ฆ่า ในที่สุดก็ เดินเข้าห้องผ่าตัดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเดินเข้าห้องผ่าตัดนะเอาดูนะฮะหน้าเดิมของคุณพรเราอาจจะไม่ได้เห็นสักไหร่หน้าเดิมที่คุณเวฟเขาชอบเนี่ยฮะหน้าเดิมเป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะ นี่คือหน้าเดิมนะฮะตาก็จะ ชั้นเดียวเนาะนี่
ตาชั้นเดียวค่ะ
ตาชั้นเดียวนะครับ
ค่ะ
ชอบอย่างนี้เหรอเวฟ
ครับ
ตาชั้นเดียวเนาะแล้วหมอก็ทำมาให้เป็นตาสองชั้นโอ้สวยขึ้นเยอะเลยเด็กเลยอ้อๆเลย นี่กระชากวัยลงมาไม่ต่ำกว่าสัก15 ปีมั้งนะได้ไหม โอเคแล้วอย่างเวฟ
โอเคแล้วครับ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อย่าไปนั่นนะ ทุกวันนี้ก็แผลเผลออะไรนี่เรียบร้อยเข้ารูปเข้ารอยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ค่ะยังมีที่ตานิดนึง
เหรอ
ค่ะ
เอาดูของจริงตรงนี้นะเอาถอดหน้ากากนี่โทษทีนะฮะถอดเข้าถอดออกอยู่เนี่ยฮะ
ยังมีความรู้สึกเจ็บๆอยู่ ตรงนี้ค่ะข้างใน
อ๋อโอ้นี่ขนาดยังไม่หายดีนะท่านผู้ชมนี่ขนาดยังไม่หายดียังรู้สึกเจ็บๆอยู่แต่หน้าแบบอ้อมากเด็กมากแต่ที่สำคัญก็คือที่เป็นกระแสแรงหลังจากนั้นอีกก็คือ
ค่ะ
กระแสของภาพนี้กระแสที่เกิดขึ้นข้างสระน้ำนี่